เอาแล้วดิวมาแล้วครับดิวมาแล้วครับแก้แค้นสำเร็จไหมเขาจะแก้แค้นสำเร็จหรือไม่ รอจานหน่อยนาย เฮ้ยยกล้อแล้วหนึ่งดอก เขียนรีบขึ้นมาถ่ายเลย
ไม่ขึ้นตาม
แล้วไม่ไม่ลงซ้ายเหรอไม่ลงซ้ายตามเหีย
ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ลงล่อง
ไม่ไม่แล้วเขียก็ขึ้นมาซ้ายนะ
ผมมันจะไอ้มามาตามเหียมันไม่ขึ้นตรงนั้นมันมีมาเขาอ่ะ
เหรอ
เออ
ลงเขียว่าขึ้นซ้ายง่ายสุดเลย เดี๋ยวว่าลองแมงอำมหิตเหมือนกัน เอาครับเขาแก้แค้นครับ เขาแก้แค้นแล้วครับเขาแก้แค้นสำเร็จแล้วครับ เขาแก้แค้นสำเร็จแล้ว โอ้ย โอ้ยมาหากล้องดีกว่า นี่ครับพักละครับ แต่
ไปรถฟอดรถฟอด งามแล้วเพื่อนกู เออหลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมามา
ยาว
แจ๋วแจ๋วมาหากล้องอีกแล้วเว้ยมาหากล้องอีกแล้วมาหากล้องอีกแล้ว โอ้โห
ล้ออะไรจะโชว์ย้ายล้อครับ
ครับครับครับ จบ